สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนค่ะ เป็นจังใดกันเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 2567 มีผู้ใดโชคดีไปกับทางช่องสาวจอย ช่องบ่าวทูลสาวจอยเนี่ยค่ะ ค่ะมื้อนี้ผู้ใดโชคดีแน่ผู้ใดโชคดีกับทางช่องแน่ค่ะ สาวจอยจะมาสรุปตัวเลขที่เข้า ค่ะ ตัวเลขที่เข้าเนาะก็จะมีเลขมีที่มาเข้าเนาะก็จะมีเลขมีที่มาค่ะ ถือว่าเข้าเนาะค่ะเบิ่งดูเต็มเต็มค่ะ เต็มเต็มเข้าเต็มเต็มเลยค่ะนี่90ค่ะ90เนาะค่ะ อันนี้เป็นเลขความฝันของเลขมีที่มาเนาะค่ะผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นส่งมาให้ทางช่องเนาะเอามาให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้เบิ่งกันค่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่สาวจอยลงให้ค่ะ มีผู้ใดโชคดีไปกับทางช่องแน่ แล้วก็มีเลข แล้วก็มีเลขผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งค่ะ ถือว่าเขานะคะ เลขวิ่งบนล่างเนาะเพิ่นก็ให้ศูนย์มา เข้านะคะ แต่ว่ามันไปเข้าล่างเนาะตัว 60 ค่ะ เข้าล่างก็ถือว่าเข้าเด้อค่ะ แล้วก็มีเลขความฝันที่ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้เพิ่นฝากมาให้นำเข้าค่ะ ถือว่าเข้าเนาะค่ะ มีผู้ใดโชคดีไปกับทางช่องบ่มีใครโชคดีไหมคะ เข้า 60 แล้วก็ 90นำเด้อค่ะ นี่ถ้าผู้ใดตัดเลนกับเขาเนาะเข้านะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเลขวิ่งเนาะค่ะ เลขวิ่งตัวนี้เป็นหลัก10หน่วย10นะคะ เข่าเก้าเนาะค่ะเนี่ยเข่าเก้าบนล่างค่ะ แม่เพิ่นให้บนล่างมาเนาะเข้าจริงๆค่ะ เดี๋ยวงวดวันที่1เดือนหน้ามิถุนานะพ่อ
อืม
1มิถุนาสาวจอยจะไปตามให้จ้ะจะไปตามให้มีพ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านใดที่ถือกับสามผู้ใหญ่ใจดีนี่แน่จ้ะก็ทางช่องก็ดีใจนำเนาะค่ะ มาหลักสิบอีดีค่ะเก้านี่หลักสิบค่ะเพราะว่าแม่เพิ่นบอกว่า เลขวิ่งที่ให้มาเนี่ยมันจะต้องมีเข่าอยู่แล้วตัวหนึ่งถึงสองตัวเนาะค่ะ ก็เข้าจริงๆนะคะ เข้าจริงๆ เราอันนี้เป็นตัวเลขที่เข้าแล้วสาวจอยมาสรุปให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้เบิ่งกันเนาะค่ะ เข้าจริงๆนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเดี๋ยวงวดหน้าสาวจอยก็จะไปตามให้ค่ะ แล้วก็จะมีเลขมีที่มาเข้า เลขความฝัน <coughs> ของผู้ใหญ่ท่านนี้เพิ่นฝันเด้อค่ะ เขาอีหลีค่ะ เขาเต็มเต็ม90เลยค่ะนี่ มีใครถูกบ้างไหมคะ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยค่ะ มีผู้ใดถูกแน่ มีใครถูกบ้างคะ ก็จะมีงวดบางอย่างสาวจอยลงคลิปหน่อย แต่ก็เข้า ลงแค่4คลิปนึงจ้ะ เดี๋ยวรอบหน้าสาวจอยจะลงให้เยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าสาวจอยบ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะ สาวจอยเฮ็ดงาน ถือว่าเข้าเนาะค่ะ เข้าหมดเลยทั้ง3คลิปเลยนะคะ ของ3ผู้ใหญ่ใจดีเข้าหมดเลย นี่เข้าทั้งบนล่างเลยนะคะนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยอู้สุดยอดอีหลีค่ะเนี่ย ฟันขาดเลยค่ะเนี่ย ฟันขาดจบปดเลยค่ะ60 90พ่อ
อืม
สุดยอดเลยอ่ะ เนี่ย
เออ เข้าดีอยู่เข้า
60 90เข่าคักเข่าแน่ค่ะ ตัวนี้ก็แห้งเข่าคักค่ะนี่พ่อพ่อแม่แม่ FC เตรียมโตเตรียมงวดหน้าไว้เลยค่ะ ฝันแม่นอีกละ เดี๋ยวจัดให้เต็มๆค่ะ งวดหน้าค่อยมาตามกับทางช่องใหม่เนาะค่ะ ทางช่องก็ดีใจไปกับพ่อพ่อแม่แม่ FC ค่ะ ถ้าท่านใดถูกนำเนาะ ถ้าท่านไหนถูกก็ขอแสดงความดีใจกับท่านที่ถูกลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะ เขาเต็มๆเลยค่ะ 60 90 ค่ะ เขาเต็มๆค่ะ 90 60 ท่านใดถือกะทางช่องก็ดีใจนำค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าทางช่องจะไปตามให้อีกเนาะค่ะ อันนี้คลิปนี้สาวจอยก็มาสรุปตัวเลขที่ถูกกันค่ะ ในรอบวันที่ 16 พฤษภาคม 67 นะคะ เขาเต็มๆก็คือคลิปเลขมีที่มา แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบ่ออกเสียงเรียงนามเนาะค่ะ เพิ่นขอบบุญขอบคุณที่เพิ่น ส่งคลิปมาให้ค่ะ มาให้กับทางช่องเนาะค่ะ แล้วก็แม่ใจดีคือกันค่ะ เป็นเพียงเลขวิ่ง ถ้าผู้ใดมักวิ่งมักแล่นค่ะ แล่นนี่คือหลักสิบของเพิ่นก็ถือว่ามาหลักสิบอีหลีเด้อค่ะ เก้ามาหลักสิบค่ะ เต็มเต็มเลยค่ะนี่ชุดนี้ เต็มเต็มเลยค่ะ บนล่างเนาะ หลักสิบอย่างเดียว หลักอื่นไม่ต้อง เพิ่นบอก เอ้ย สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลย เข้าเต็มเต็มนะคะ เลขฝันนี่ก็เต็มเต็มเลยค่ะ มีเข้าอยู่สามเจ้า เดี๋ยวคลิปวันที่ 1นี่เดี๋ยวสาวจอยจะตามให้ค่ะ <coughs> ก็ดีใจไปกับพ่อๆ แม่ๆ FC นะคะ ที่ถืกกับทางช่องเนาะ ถ้าผู้ใดเบิ่งก็ดีใจนำค่ะ ขอบบุญขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ที่เข้ามาชม รับชมคลิปของช่องบ่าวทูลสาวจอยนะคะ ดีใจไปกับพ่อๆ แม่ๆ FC ค่ะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ได้โชคกันไปนำเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดเข้ามาเห็นก็ดีใจนำค่ะ ที่ถูกกันเนาะ ที่ถูกกันนะคะ รอบหน้าเดี๋ยวสาวจอยจะเอามาลงให้ รอบนี้เอามาให้เบิ่งว่าเจ้าใดเข้าแน่ รอบหน้าพ่อๆ แม่ๆ FC ก็สิได้ตามต่อนะคะเนาะ ค่ะ ทางช่องก็ขอขอบคุณขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีสามท่านที่ให้คลิปมาเด็ดๆ เลยนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างก็มี เข้าบนตัวเดียวก็มี เลขวิ่งก็มีนะคะ ค่ะ คลิปนี้ทางช่องก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้กับทางช่องในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ